ค่ะ คึดฮอดพี่น้องบ้านยางชุมน้อย พี่น้องบ้านขวาวน้อย พี่น้องบ้านจอม พี่น้องบ้านบอน อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ มื้อนี้มาให้กำลังใจกับท้าวแมนจักรพันธ์ เมิดเท่านี้ติคนอำเภอเฮา ฮะ ยากแล้วยังก่อ โอ้ บ่เมื่อยบ่เฮ้ย ให้เฮาถามตัวแน่ โอ้ บ่ฮู้ว่าแม่ยายนกมา คันฮู้นี่บ่อาจสิบ่หลายปานนี้ <laughs> โอ้ย เว้าหยังก็เว้านำแหม ค่ะ เอา เดี๋ยวความเคารพเด้อพ่อเด้อ เดี๋ยวความเคารพค่ะ มอบเพลงให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องเฮาสักก่อนทักทายกัน หมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์ มื้อนี้ยายนกน้อย เสียงอีสานเพิ่นพักแรมค่ะ ก็เลยได้มาให้กำลังใจกับลูกๆ บ่ได้แม่นมารับเชิญอีหยังดอก ไม่ได้มั่นใจมั่นหน้าขนาดนั้นว่ายายนกน้อยมา คนสิเบิ่งสิอังสนาม อันนี้บ่ได้หมายความจังซั่นค่ะ แต่อยากมาฝากนักสู้รุ่นใหม่ แมนจักรพันธ์ของเฮานี่เองค่ะพี่น้อง ดนตรีเล่นแน่นแฮง อันนี้บ่ได้เว้าใส่เว้าประชดได้ เล่นเก่งแข็งแฮงค่ะ แข็งแรงมากค่ะ เป็นกำลังใจ เป็นขวัญกำลังใจให้ลูกๆ สู่คนเด้อ เอานกจ๋าซะก่อน นกจ๋าซะก่อน มา นกจ๋าซะก่อน คนเก่งของแม่ค่ะ ขอบคุณเด้อแม่จ๋า เป็นกำลังใจให้ย่าศรีนวลนำแน่เด้อ
มอบความสุขพี่น้องช่วงแรกครับ ฝากต้อนพี่น้อง พี่น้องหน้าเวที พี่น้องทางไลฟ์สดครับ นกจ๋า ถ่ายทอดงานเพลงนี้โดยคุณแม่นกน้อยอุไรพร
โอ้ นกจ๋า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าข้อยเหงาเพียงใด นกจ๋าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหมข้อยเหงาเศร้าสวง โอ้ นกเอ๋ย อย่ามาเย้ยเจ้ามีคู่ควง เขาจากไปอยู่ไกลลับลวง ดวงใจค่อยลงติดบ่วง เปลี่ยนคู่ควงนี้ไกลไม่คืน ป้อนเหยื่อหยอกเย้ายั่วกัน โอ้ ตัวฉันยิ่งตรมขมขื่น พอบินเจื่อยแจ้วเสียงหวาน ทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่น แต่ข้อยกลับเหงาทุกคืน อยากจะชื่นดังนกน้อยจัง โอ้นกน้อย ฝากคำคอยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวัง อย่าด่วนชัง ค่อยขอฝากคำ